เอาล่ะ มาทดสอบกันครั้งที่2นะครับ พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกก็ จะลอง test การทำเว็บ การทำสตรีมมิ่งผ่านแล็ปท็อปดูนะครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้า test อันนี้แล้วไม่มีเสียงก็เดี๋ยวกลับไป test ที่ ตัวกล้อง สมาร์ทโฟน <laughs> ง่ายที่สุดนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่วันนี้วันที่ 9/11 ใช่ หมายถึงว่าวันนี้คือเดือน 9 วันที่ 11 911 ใครไม่รู้ว่ามันเป็นวันที่เกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้ก็ไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ 911 ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นโศกนาฏกรรม เป็น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นในโลกมาก่อน เหมือนสงครามเลย ที่เราเห็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วมันก็หดหู่ แล้วก็ ทำให้จิตใจ คือความเป็นมนุษย์อะเวลาเราเห็นใครที่ ถูกทำร้ายหรือว่า ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ไม่มีทางสู้ หรือว่า ไม่รู้สิความเป็นมนุษย์มันเป็นเรื่องของการจิตใจที่ว่าเราเห็น เรามีจิตใจอะเรารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดเขามีความทุกข์เขา มีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย เราเอง เมื่อเห็นสิ่งนั้นหรือเรา สัมผัสรับรู้ได้เหมือนเราดูหนังเนี่ยทำไมน้ำตาเราไหลอ่ะ ทำไมเราเห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์แล้วเรารู้สึกน้ำตามันออกมาเองอ่ะคือจิตใจมันสั่น อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูนะ เทสไปครั้งที่2นี้ว่าเสียงจะมาไหม ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวเปลี่ยนเลย โอเค แต่เราไม่ต้องจำเป็นต้อง end ก็ได้เนี่ยเรา test ในการแชร์เลยก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ไม่เป็นไงบ้างเสียง วันๆแก้ปัญหาจะเรื่องเสียงนี่นะปวดหัวเบื่อจริงๆเลย อันนี้เป็นสาธารณะ เรียบร้อย